OPPO Reno สิบเอ็ด Series ห้า จี อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้อุ้มจะเอาทั้ง OPPO Reno สิบเอ็ด Pro ห้า จี และ OPPO Reno สิบเอ็ด ห้า จี มาแกะกล่องให้ทุกคนดูกัน หลายๆคนน่าจะรู้แหละว่าตอนนี้เนี่ยอุ้มเป็นติ่งกล้อง OPPO มากๆ และตัวนี้ค่ะถือว่าเป็นราคากลางๆ ที่เขาใส่เซ็นเซอร์นะ Sony Lightyear หกร้อย มาให้ น่าสนใจมากๆ อยากรู้ว่าถ่าย Portrait ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้จะมาแกะกล่องกันก่อนนะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ มีงานเปิดตัวด้วยแล้วก็มีรีวิวจัดเต็มให้ดูกันด้วย มาเริ่มแกะกันเลยแล้วกันเนาะ แกะสองกล่องไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ หน้ากล่องจะแตกต่างกันแค่ชื่อนะคะ ที่เหลือเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันเลยเนาะ นี่แล้วเดี๋ยวอุ้มจะดึงตรงนี้ไปพร้อมกัน เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ไป ขอบคุณมากเลยที่ OPPO ก็เปลี่ยนมานะคะ ใช้การดึงแบบนี้แล้วไม่ต้องใช้คัตเตอร์ตัด แอบแซวแอบแซวอ่ะแกะกันไปแกะกันไปนะคะ เออจริงๆแล้วอ่ะมันมีอีกตัวหนึ่งนะ เป็นตัวน้องเล็กนะคะ เป็น สิบเอ็ด เอฟ นะ ตัวนั้นอุ้มไม่ได้เอามาแกะด้วยนะคะ มาเริ่มเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ไป อ่ามาแล้วหนึ่งเอาไหม โอเค เรียบร้อยนะคะ ออกมาทั้งสองกล่องแล้ว มาดูอุปกรณ์ไปพร้อมๆกันก่อนเลยละกัน นี่ อันนี้คือกล่องอุปกรณ์ทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวขอเอาตัวเครื่องแอบๆไว้ก่อนนะป่ะ ยังไม่อยากให้เห็นสีอ่ะ นี่ยังไม่รู้ด้วยนะว่าได้สีอะไรมานะคะ เดี๋ยวขอเก็บไว้ข้างๆนี้ก่อนละกันเนาะ อุปกรณ์ในกล่องด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนที่เป็นอะแดปเตอร์มาให้นะ SuperVOOC นะคะ มาให้ทั้งคู่เลยนะ สองอันแบบนี้นะคะ ก็เครื่องละอัน เครื่องละอันแบบนี้ แล้วก็จะมีนะคะ เป็นตัวสายชาร์จมาให้ด้วย มีสายชาร์จนะคะ เป็น ยู เอส บี Type A to ยู เอส บี Type C มาให้นะคะ กล่องละหนึ่งอันเนาะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ดูตัว Pro ก่อนละกัน ก็จะมีเป็นเคสใสมาให้ เป็นเคสซิลิโคนใสแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นที่จิ้มซิมมาให้ ฝั่งนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะสำหรับ อ๋อ ไม่เหมือนเว้ย อ่า สำหรับตัว Reno สิบเอ็ด ห้า จี นะคะ ตัวนั้นจะเป็นเคสใสเนาะสำหรับตัว Pro แต่ว่าตัว สิบเอ็ด จะได้เป็นเคสแบบสีน่าจะสีตามเครื่องนะ น่าจะสีตามเครื่องนี้เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีที่จิ้มซิมมาให้นี่ประมาณนี้ เฮ้ย แสดงว่าตัว สิบเอ็ด นี่ไม่น่าจะธรรมดานะสำหรับปีนี้ อ่ะ งั้นเดี๋ยวอุ้มพามาดูตัวเครื่องกันดีกว่า มาต่อที่ตัวเครื่องกันเลยแล้วกันนะคะ ขอเริ่มจากตัว OPPO Reno สิบเอ็ด ห้า จี เฮ้ย น้ำหนักใช้ได้ น้ำหนักเบาเลยแหละ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เอานะ ไปไปไป หนึ่ง สอง สาม ดูสีกัน โอ้โห ขอบอกชื่อเขาหน่อยได้ป่ะ คือจะบอกว่าปีนี้นะ OPPO ตั้งชื่อไทยมาได้แบบพีคมากทุกคน คือชื่อภาษาอังกฤษเขาเนี่ย อย่างสีนี้คือสีเขียวอะเนาะ ชื่อว่า Wave Green นะคะ ชื่อภาษาไทยคือเขียวเหนียวซับทุกคน เออ จริงๆเราก็เรียกกันอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ พอเป็นสีเขียวก็เป็นเขียวเหนียวซับอะไรอย่างงี้ค่ะ นอกจากเขียวเหนียวซับแล้วเขามีอีกสีหนึ่งค่ะ ชื่อว่าสี Rock Grey นะ Rock Grey มีชื่อไทยว่าเทาดำดูดซับปีนี้นี่มันสายมูนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ยสำหรับ <laughs> ซีรีส์นี้นะคะ อ่ะ อันนี้ดูตัว สิบเอ็ด ห้า จี ไปแล้วเนาะ มาดูตัว OPPO Reno สิบเอ็ด Pro ห้า จี กันบ้างป่ะ แกะเลย ว้าว เอายัง พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม ไป เฮ้ย เฮ้ย อันนี้แหละ อันนี้แหละ อันนี้ที่อยากลองมากเลย เพราะว่าสัมผัสของมันนะทุกคน สัมผัส feeling ของมันเนี่ย มันจะนุ่มนวลนะ เอ้ย มันจะนุ่มๆอะทุกคน แปลกมากอะ อันนี้นี่คือเป็นแบบสีขาวนะคะ สีขาวสวยเลยทุกคน อันนี้เนี่ยชื่อว่าสีภาษาอังกฤษนะ ชื่อว่า Pearl White ชื่อภาษาไทยคือขาวไข่มุกจุกซับ เอาเข้าไป อันนี้อะไรเขียวเหนียวซับ อันนี้เป็นขาวไข่มุกจุกซับนะทุกคน แล้วก็มีสีหนึ่งเป็น Rock Grey นะคะ ก็จะเป็นเทาดำดูดซับเหมือนกัน อ่ะ อุ้มให้ดูเทียบกันดูระหว่างสองสีนี้นะคะ เขียวเหนียวซับกับขาวไข่มุกจุกซับว่าหน้าตาคล้ายกันมากนะคะ แค่ขนาดของกล้องจะแตกต่างกันนะ ขนาดของกล้องจะแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอุ้มขออนุญาตเปิดเครื่องนิดนึง แล้วเดี๋ยวพามาเล่าให้ฟังกันคร่าวๆนะ ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างปะงั้นมาดูตัวจริงใกล้ๆนะคะ ดูด้านหน้าจอเนี่ยคือเหมือนกันแบบเดะเลยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวบอกแล้วกัน ซ้ายมือคือตัว สิบเอ็ด Pro ห้า จี นะคะ ขวามือคือตัว สิบเอ็ด ห้า จี นะทุกคน หน้าจอมากับขนาดเท่ากันนะคะ ที่ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็นหน้าจอ AMOLED Display นะ Refresh Rate สูงสุดนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ค่ะ จอเนี่ยจะเป็นลักษณะจอเนี่ยขอบด้านข้างซ้ายขวายังโค้งๆอยู่นะคะ ถืออยู่ในมืออุ้มประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะ มีการวางกล้อง กล้องด้านหน้าอยู่บริเวณตำแหน่งด้านบนตรงกลางนะคะ ถ้าถามอุ้มหมอก็ถือว่าทำตัวเครื่องออกมาได้ค่อนข้างเบามากนะคะ อย่างตัว สิบเอ็ด เนี่ย สิบเอ็ด ห้า จี น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กรัมนะคะ ความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลทุกคน ส่วนตัว สิบเอ็ด Pro ห้า จี นะคะ ตอนแรกเนี่ยจะนึกว่าแบบเฮ้ยหนักกว่ากันหรือเปล่า สรุปว่าเบากว่านะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กรัม เบากว่านิดเดียว แล้วก็ความหนาเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเก้า มิลนะคะ เอาเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยดูใกล้เคียงกันสุดๆไปเลยนะสำหรับด้านหน้าค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เขามากับดีไซน์ที่ชื่อว่า Sunshine Ring นะ จะเป็นวงแหวนระยิบระยับแบบนี้นะคะ และสิ่งหนึ่งที่ Oppo เก่งมากๆนะก็คือการดีไซน์ฝาด้านหลังนั่นเอง อุ้มให้ดูตัวนี้ก่อนละกันเนาะ ถ้าใครจำได้นะคะ ก็คือตัวสีที่เป็นขาวไข่มุกนะ แล้วอุ้มชอบสัมผัสมันมากเลย ถ้ามันโดนกับแสงนะ มันจะแบบระยิบระยับสุดๆไปเลยนะคะ นี่ๆประมาณนี้ เห็นปะ แล้วก็ feeling นะคะในการสัมผัสตัวเนี้ยดีมากดีมากนะ แล้วเป็นขาวไข่มุกที่สวยงามนะทุกคน ส่วนใครนะคะที่เป็นแฟนสีเขียวเหนียวซับเนาะก็ต้องเป็นตัวนี้เลยทุกคน ก็จะมี feeling นะคะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ก็จะเป็น texture นะคะที่คนละรูปแบบกับสีขาวแต่ก็สวยเนี่ยไม่ต่างกันนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถือในมือด้านหลังนะคะ feeling ประมาณนี้ อ่ะอันนี้ตัว สิบเอ็ด Pro ห้า จี ก่อนนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นตัว สิบเอ็ด ห้า จี นั่นเอง แต่สิ่งที่อุ้มอยากลองมากที่สุดนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกล้องนั่นเองทุกคน อุ้มเนี่ยอยากรู้มากนะคะว่าเซ็นเซอร์ที่เป็น Sony Lightyear หกร้อย นะขนาดครึ่งนิ้วหนึ่งส่วนสองนิ้วเนี่ยที่มันมาอยู่ในตัวนี้ค่ะ คุณภาพของมันเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้าง และตัวนี้เองนะคะเรายังสามารถถ่ายภาพนะที่เป็น Portrait เนี่ยที่ระยะ สอง เท่าได้อย่างคมชัดอีกด้วยทุกคน ยังไม่พอนะคะ คุณยังสามารถปรับค่า F ตรงนี้นะ ใครที่แบบว่าอุ๊ยฉันว่ามันเบลอหลังเยอะไปดูโดดเกินไปอะไรอย่างงี้ คุณปรับได้นะคะตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยจนไปถึง เอฟ สิบหก เลยตามใจคุณนะ อยากให้เบลอหลังขนาดไหนนะคะ อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เขาเนี่ยทาง Oppo พยายามจะใส่เข้ามาให้ ใครที่ใช้กล้อง Oppo มาก่อนนะ จะรู้สึกติดใจอย่างหนึ่งเพราะว่า skin tone นะของแบบที่ถ่ายออกมานะคะ มันจะกำลังพอดีมากๆเลย คือมันไม่ได้หลอกตานะ มันเนียนแหละแต่มันยังมีริ้วรอยพอให้เห็นนะคะ มันสามารถที่จะถ่ายเสร็จแล้วอัพขึ้นโซเชียลได้เลย อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้า Reno สิบเอ็ด Series เนี่ยจะทำออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้เซนเป็นสิ่งที่อุ้มกำลังจะไป test เนี่ย และเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะคะว่าในรีวิวจัดเต็มเนี่ยมันจะออกมาเป็นไงค่ะ และนอกจากความสามารถต่างๆนะคะที่อุ้มเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับ Portrait Expert Engine อันนี้เป็น key หลักที่สำคัญมากๆค่ะ คือการเอา เอ ไอ มาช่วยปรับแต่งนะคะ ให้ทำให้รูปเนี่ยที่เราถ่ายออกมา ใครที่บอกว่าเอ้ยถ่ายไม่ค่อยเป็นดูไม่ค่อยโปรนะคะ ตัวนี้ เอ ไอ มันจะช่วยคิดให้เราว่ามันควรจะออกมาโทนประมาณไหนนะคะ แล้วก็ภาพของมันเนี่ยควรจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันว่าตัวนี้จะทำได้ดีขนาดรุ่นพี่หรือเปล่า และก่อนจะออกไป test กันนะคะ ขอ spoil อีกนิดนึงแล้วกันค่ะ สอง ตัวนี้นะจะเป็นรุ่นแรกเลยนะคะ ที่เปิดตัวมากับ Color โอ เอส เวอร์ชันสิบสี่ รันบน Android เวอร์ชันสิบสี่ เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าหน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นยังไง รวมทั้งค่ะเรื่องของการชาร์จเร็ว อันนี้ให้มาจัดเต็มมากนะสำหรับตัว OPPO Reno สิบเอ็ด Pro ห้า จี จะเป็นชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ Super VOOC ค่ะ ตัว สิบเอ็ด ห้า จี นะคะ จะเป็นชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ Super VOOC นั่นเองทุกคนอ่าน่าสนใจใช่ไหมอยากรู้เหมือนกันว่าราคาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ อีกเรื่องหนึ่งเออลืมไป ตัวนี้นะคะทั้งคู่เนี่ยจะมีฟังก์ชันใหม่ชื่อว่า Link Boost ค่ะ หลายคนนะที่แบบว่าอาจจะใช้นะคะ บริเวณจุดอับภายในบ้านใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าประสิทธิภาพของพวกเครือข่ายต่างๆ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใดๆนะคะ มันไม่ค่อยดี เจ้าตัวนี้เนี่ยจะทาง Oppo เนี่ยเขาพัฒนานะคะ ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อช่วยเรานะคะ ในเรื่องของสัญญาณต่างๆ ด้วย อันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยเช่นเดียวกันเนาะเอาเป็นว่านะคะผมขอฝาก OPPO Reno สิบเอ็ด Series ห้า จี เนี่ยไว้ประมาณนี้ และเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันหลังงานเปิดตัวพร้อมกับราคาแล้วก็รีวิวไปจัดเต็มด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ